อยู่จุดศูนย์กลางใช่ไหม วันนี้ต้องที่หนึ่งอีกแล้วครับ
ถ้าดูกูลงรถอีกโคตรสามเลยสัตว์
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน
ตรงไหน
เสียงปืนทาง เอ เอส ดับเบิลยู พี่
เอ็น อี คือจุดรอดนะพี่ฝั่งนู้นอ่ะ พี่พี่แม็ก
เอาเก็บกุญแจก่อนนะกันกันปล้น
กุญแจมีอยู่ที่ตัว
ตรงเรารอดอยู่ เดี๋ยวดูว่ามันจะบีบขึ้นบนหรือลงล่างไอ้เหี้ยดูเครื่อง
กระจายไปดิกระจายดิคนละมุมดิ
เฮ้ยเครื่องบินลงหัว
ใช่เหรอ
เฮ้ยตำรวจรถรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
หวยนี่ไง
โอ้โหตาย
นั่นไง
ระเบิดกลางหัว
กระโดดไปตรงนู้นอ่ะ
ก็กูบอกแล้วว่าเครื่องบินลงหัวมึงไม่มองขึ้นฟ้าเลยสัตว์ โอ้ยเยอะ
ไปเก็บของมาไอ้ที่มันขอไว้เมื่อกี้เนี่ยไปเอามา
ทำยาไว้สองหลอดแล้ว
ไอ้สัตว์ดู
เออพูดถึงทำยาดีมากเลยที่พูดจะทำมั่งเอ้าเป็นเด็ดไม่มีไอ้แฮก
สบาย
อันนั้นทำยาไว้สองหลอดแล้ว
ไหนพี่ผมกำลังผมกำลังขับแบนเน็ตอยู่
เออพี่แม็กเอาเอายาหลอดที่ที่ไอ้นั่นมาให้ผมบ้างเนี่ย ที่ก๊อฟอะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยสนายใคร สนายสนายสนายเสียงอะไร
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตรงไหนนู่นแคมรถแคมรถ เออนู่นเลยนู่นเลยโอ้โห
ตายหนึ่ง
ไปเว้ยเก็บตะไน
ระยะเป็นกิโลอะผมยิงโดนอะ
เอาไม่มีกุญแจรถอีกชิบหายแล้ว
ไปเล่นเดดบายดีไหมเนี่ย
อ้าวลูกหมดไอสัตว์เอ้ย
ไปเล่นเดดไหมเนี่ยหัวร้อนหัวร้อนเนี่ยโดนระเบิดหัวร้อนเนี่ย <laughs> ไป
เฮ้ยสไนเสียงสไนใครวะ
ผมผมผม
อีกตีหนึ่ง
จึ๊กหืมไม่โดนหัว
ตี ตีหนึ่งมันตายยังวะ
เอ้ยไม่โดนหัวได้ไงวะไอ้เหี้ย พี่มันอยู่ในแคมป์ว่ะ
เห็นละเห็นละ
พี่ไปไกลเกินนะ เสียงรถ
ฉันเอง ไปไหมพี่หนุ่ย
มันบวกกันมันบวกกัน
เฮ้ยพี่ไปไปอยู่ตรงนั้นนะพี่แม็กถอยมา
ไปไหมพี่
โอ้โหแล้วพี่ไปขนาดนั้นผมก็ต้องวิ่งแล้วล่ะ
ผมไปรับพี่ผมไปรับ
พี่แม็ก
คนไทยคนไทยเว้ยคนไทย
เฮ้ยมึงไปรับพี่แม็กดิ
คนไทยมันโดนระเบิดแก๊สอยู่
มันอยู่ไหน
ในรถในรถ ตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปหนึ่งในรถบ้านไม่รู้มีเปล่า
ไม่ใช่มัวส่องกูโดนนะไอ้เหี้ย เหี้ยก็อัฟกานิสถานไอ้สัตว์พี่แม็กอย่าชาร์จพี่
ไม่กูดูว่ามีเปล่าในรถ
มันมีสองคน
มีศพตายแล้วมีศพตายแล้ว
สองคนสองคนมันตายคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ตายรถตายหมดตายหมดเกี้ยง
ของคงไม่ต้องมีอะไรให้เก็บแล้วมั้ง
มันแค่ถุงโงๆ
ไอ้เหล่อกันได้เหรอ
โอ้โหแล้วเหี้ยในรถตายสองเลยปะ
เย็ดมากดูของดิ มาเลย
ไปแล้วกูอะ
ต้องการแต่ระเบิดตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่หาลูกสไนที่ผมได้ยินเสียงมีคนยิงสไนอยู่ต้องมีลูกสไน
ดูอ่ะ
ลูกสไนมันก็หมดพี่แต่เจอแต่สไน
ใช่เหรอ
เนี่ยศพเนี่ย พี่แม็กผมเจอกระสุน เอ เค บานเลยพี่
ไปพี่แม็กไป
โอ้ยเยียยาสิบห้ากล่อง
เฮ้ยรถตำรวจไม่มีสองคันวะ
คนไทยบ้าง
รถตำรวจเราสองคันเลย
อ่ะแล้วพี่แม็กเอาอะไรมาเมื่อกี้เนี่ย
ยาบาลหรือว่า
นี่เก็บยาไปยาเต็มเลย
ไอ้เหี้ยนั่นโดนผมยิงระยะไกลตายเหี้ยโคตรสุดยอด มีแค่ตะไนเหรอไม่มีลูกเหรอ
ใช่แล้วครับผม
เดี๋ยวกูยิงไอ้คนนี้ตายเอาไว้ตรงนี้
ชอบชุดนี้จริงๆนะ
เดี๋ยวพี่แม็กไปดูคลิปเอานะที่ผมยิงไอ้นั่นน่ะระยะโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยเราไปเอารถตำรวจอีกคันพี่หมอกบีบ พี่แม็กผมไปด้วยพี่
เอาที่หนึ่งยังเอาที่หนึ่งยังเหลือกี่
ไป
คนอะ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงที่ยิงได้ไว้
หมอกมาแล้วหมอกหมอก
บอกกูไม่กลัวกลัวระเบิดแดก
ไม่มีอ่ะโอ้ยแก๊ส
airdrop อีกแล้วโอ้ยพี่แม็กระเบิดตรงหัว
ไม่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 ได้ยินเสียง
ผมโดนแก๊สผมโดนแก๊สฮัลโหล พี่แม็กไปดูกล่องดูดิพี่ มีไหม ลูกสไนอ่ะต้องการลูกสไนตอนเนี้ย ผมไม่ไปนะผมซุ่มให้นะ
มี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 
เก็บมาพี่เก็บ
ไอ้แฮกถอยไป
เดี๋ยวผม
ถอยมาไอ้แฮก
ดูให้
ไม่
มา
ขับรถ
ต้องมึง
มามี
cover ดิขับรถ
ออกไป
cover ให้เขาสิแฮก
มีสไนกับชุดพรางพี่จัดเลย
แหมยังเสือกไปดูอีกนะ
เฮ้ยเราระวังรถรถรถข้างบนข้างบนข้างบนชั้นบน
นั่นไง โดนละ ระเบิดลงกูตาย
ระเบิดลงมัน
อ้าวมันตาย
ระเบิดลงรถมันเว้ย พี่แม็กได้ยังพี่
ได้แล้วได้แล้ว
พี่พี่ผมอยู่นี่เอาลูกสไนมาส่งให้ผมหน่อย
แบ่งกันแบ่งกันไอ้เหี้ย
ลูกสไนเนี่ยนะ
เออก็แบ่งกันมันมีเหี้ยยี่สิบลูกไอ้สัตว์คนละสิบลูกไปดิ
มามาดิจัดมาดิก็จัดมาดิ
เหี้ยแป๊บนึงดิสัตว์กูหาที่ยืนกันเดี๋ยวโอ้โหแม่ง
เดี๋ยวผมไปขี่รถล่อนหาก่อน
ไม่ เลย
พี่อย่าโลกเลยพี่อย่าโลก
เอาเก็บไป
เยสเกตไนมีลายด้วย
ไอ้แฮกไม่ต้องขับไปขนาดนั้น
เฮ้ยผมเจอคนพี่ผมเจอคน
อืม
อย่าขับไปขนาด
คนน้อยกว่าไม่ได้แหกตาดูเลยมั้งน่ะ
ว่ามึงอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮียมันต้องลงล่างไปถนนว่ะ ไปไปถนนกันก่อนเลยดีกว่า เสียงรถไหม้คันนึงว่ะ
ผมผม
รถหลัง
ผมผม
แล้วผมเจอเจอคนอยู่ทางนู้นนะพี่
มามามาขึ้นรถไปถนนก่อน
ถนนไหนพี่
ถนนสายหลัก
เราขึ้นถนนเหรอถนนมันแค่หมิ่นแก๊สนะพี่มันโล่งเลยนะที่โล่งเลยนะถนนน่ะ
ไอ้เหี้ยก็น่าแถวตรงถนนไง
ทาง อี เอ็น อี มีรถตำรวจคันหนึ่งเด้อ
เฮ้ยไอพี่ผมเจอรถจี๊ปข้างหน้า
ถนนไม่โล่งหรอก รถจี๊ปมีคนเปล่า
ไม่มีไม่มีมั้ง เดี๋ยวพี่แม็กถ้าถนนถ้าถนนอย่างเงี้ยเราอยู่ตามป่าดีกว่าเปล่า เนี่ยมันเยื้องมาทางป่าพอดีเลยพี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ป่านู้นนี่พี่ป่าหลังนี่
นี่ป่านี้ไม่เหรอที่รอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ป่าฝั่งนู้น
พี่
ครับ
พี่กิ๊ฟไปไหนล่ะ
อ้าวโอ้เรียกก็ถามหาพี่กิ๊ฟ พี่แม็กอยู่ไหนเนี่ย
กูขับรถเข้าแก๊ส
ป่า
ทำอะไร ทำอะไร
ดูหนัง
อ๋อ พี่เพื่อนบอกว่าแป๊บหนึ่ง
จะซื้อจะซื้อเจอโดนัทมาให้
อะไรดิ
ให้
ที่มึงอยู่ไหนอ่ะ มึงอยู่ไหน
มันหมดอ่ะ
อะไร
พี่อยู่ไหน
มันมีแต่
นู่นไง
เปรี้ยวเหลือเปรี้ยวเหลือหน้าคนไม่ซื้อกันอ่ะ
โอ้ย
แก๊สบีบแล้วป่าฝั่งนู้นนะพี่ที่รอดอ่ะ
เหลือเลย หรือหาจะไปเอา ไปซื้อเยอะเงินออกไงเราก็
เยอะมากรถติดโลตัสนะโลตัสใช่ไหม
ไปถึงท่านไปแล้วนะ
ขนาดเซ็นทรัล
ในแคมป์มีตัวเปล่าวะไอ้สัตว์
ไม่ต้องกลัวเลยคนซื้อของ
เคลียร์ค่าบัตรเครดิตไปเอาเอกสารไปส่งลูกค้าที่นี่นั่น
ไม่ใช่มันมีทนายเหมือนกันนะ
ของ ยังแข็งอยู่ในตู้
แก๊สมา แก๊สก่อน
เมื่อโดนไปไหมไอ้แฮก
ผมว่าโดนเฮ้ย โดนแน่
พี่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  เราอยู่ตรงนี้ไม่ดีนะจุดเด่นเลยนะตรงเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ทางนู้นทาง อี เอ็น อี
ไกลไหม
ไม่อะเมื่อไหร่ถูกห้าง
อี เอ็น อี ไม่ไกล นู่น
อ้าวสั่งพิซซ่าเลยจาน เขามีโปรโมชั่นโทรมาหานะพิซซ่าเลยเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ตำแหน่ง
นี่ไง
ช้อนตะเกียบเขาอ่ะ
ทาง E ทาง E รถจี๊ป
ทางเรารอดปะวะ
รู้แล้วมันเข้าป่าแล้ว
เฮ้ยทางเรารอดพี่แม็กทางเรารอดยึดไว้ไอ้แฮกไปอยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
วิ่งมาไอ้แฮกไปอยู่ซ้ายไม่ต้องไปอยู่กับรถเลยมา ซ้ายมือโคบไว้เดี๋ยวมันขึ้นมา เราอยู่จุดรอดแล้ว
แววรถ
เอารถเอารถไปซ่อน
ไม่เดี๋ยวมันในเนี่ย
แม่งคอรถเราระเบิดอีก
เอ๊ะมันสองตี้เหรอวะ
ไม่ มันล่อกันแล้วมันล่อกันแล้ว แตกเอาไม่แตก
มีรถตำรวจอีกคันนึง
ไอ้แฮกเหยียบมาเหยียบตามมา
ใส่เกาะอยู่ปะวะ เกาะร้อย
เห็นตัวเหรอไอ้หนุ่ย
เห็นเห็นเห็น มันยิงไม่โดนวะ
เออละ
เฮ้ยมันใส่ชุดพรางมีทนายเหมือนกัน
ไหนวะ มันอยู่ฝั่งไหน
เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย
ตรงรถเหรอ
มันวิ่งถอยลงไปละ เฮ้ยมันคอรถใครวะ
มันยิงกันไอ้เหี้ยมันสองทีม
เอ้ยผมเจอรถจิ๊บข้างหน้าผมว่ะพี่แต่ไม่รู้มีคนเปล่า
พี่แม็ก คุมโซนหลังอ่ะดีแล้วพี่ถอยไป อ่ะไปตรงหินพี่โดน sniper ส่องนะ sniper มันอยู่ซ้ายมือของพี่เนี่ย
กูมา เจอละเจอละ
เจอ sniper ยัง
ใช่วะ วะ เจอยอดหญ้ามันขับรถด้วยมันขับรถมันขับรถ
ตรงไหนวะแฮก
ผมคอรถเฉยๆ
แฮกเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
ว่ามีคนไหม
นั่นไงรถตำรวจ อ๋อคนเจอแล้วเจอเจอคนละ
ตรงไหน
อยู่ทางนี้เลยต้นไม้ต้นไม้ขวา
ต้นไม้ซ้ายก็มีตัวนะ
แตก
สวย
มันมาขยับแล้วมาขยับแล้ว
แล้วมันขับรถมา มาชาร์จกูวะ โอ้สามคันไอ้เหี้ย ระวังหลังระวังหลัง หลังอ้อมไปแล้วหลังอ้อมไปแล้วหลังอ้อมไปแล้ว
ตายหนึ่ง
อ้อมหลังอ้อม
โอ้ย โอ้ตาย ไม่อยู่หลังว่ะพี่อยู่ตรงผมเนี่ยศพผมเลยพี่หนุ่ยระวังหลัง
ตายสอง
เอ้ยเย็ดดี
นี่ระวังหลังพี่หนุ่ยระวังหลังนี่หลังพี่หนุ่ย
พี่ก้อนหินก้อนหินข้างหน้าผม
ตรงศพผมเลย นั่นแหละนั่นแหละ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงได้ไหมปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาไปก่อนใจรุ่มๆปั๊มยาไปก่อน
มันยืนอื่นอยู่มันยืนอื่นอยู่ ยืนอื่นอยู่
โดนกอฉีก กอฉีก
ตาย
โอเคเหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งทางขวาทางขวา W
เห็นแล้วพี่
W ทางหน่วย
ทราบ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 
เซ็งจังตายโอ้โห
รอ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  ตก
ตำแหน่ง
ที่หนึ่งอยู่แค่
ตำแหน่งไม้ หลังต้นไม้ทาง ทางนี้ แตก
สวยที่หนึ่ง
เงื้อ แม่งเอ้ยผมแพ้ผมตายก่อน
วู้